ครับ Sentry ซื้อชุดไหนดีชุดใหม่มีอยู่แล้วชุดเก่าซื้อดีไหมชุดเก่ามีอยู่แล้วชุดใหม่ซื้อดีไหมพี่ครับซื้อชุดไหนดี Sentry เอาไปลง พี วี อี ได้ไหมคำถามนะครับเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก่อนเลยก็คือ Sentry เป็นตัวละครที่ ไม่แนะนำให้เอาไปลง พี วี อี นะครับ เพราะว่า Sentry เป็นตัวละคร พี วี พี base มาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้มียูนิฟอร์มเหมือนกับ Spider-Man นะครับ มันก็จะมีตัวละครที่ลง พี วี อี ได้ดีกว่านะครับ Sentry ก็เป็นตัวละคร ที่เหมาะกับการเอาไปลง พี วี พี มาตั้งแต่ตอนยังไม่มียูนิฟอร์มแล้วแหละนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองเทียบกันดีกว่าว่าชุดใหม่กับชุดเก่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ ด้วยความที่ว่ายูนิฟอร์มนี้เนี่ยอายุมันก็ห่างกันประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับหมายถึงหมายถึงชุดสีดำนะ มันก็เก่งอยู่แล้วนะครับ ชุดใหม่เนี่ยมันจะทำให้ Sentry เนี่ยเก่งขึ้นกว่าเดิมขนาดนั้นเลยไหมหรือว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วถ้าเกิดมีชุดเก่าอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคำถามที่หลายๆคนตั้งคำถามนะว่ามันมันเก่งต่างกว่าเดิมขนาดไหน แต่เชื่อเถอะนะครับ ถึงมันจะเก่งต่างกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่พวกแกต้องซื้อชุดใหม่กัน เพราะว่าอะไร เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับ โอเค เขามี buff ตัวของ Skill Damage Bonus Damage มาให้นะครับในยูนิฟอร์มใหม่ ซึ่งยูนิฟอร์มเก่าไม่มีนะครับ แล้วก็เพิ่มจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Damage Reduction เนี่ยมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดเทียบกันกับ สอง ยูนิฟอร์มนะ แล้วก็มี heal เพิ่มมาให้ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในสกิลสอง แล้วก็ buff ต่างๆที่มันดีอยู่แล้วของ Sentry เนี่ยเขาก็เก็บไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ เช่น buff Fear buff กระดูกหักอะไรเงี้ย ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่า buff Fear หรือว่า Incapacitation มันทำอะไรได้เนี่ย ก็สามารถกดเข้ามาอ่านได้นะครับ มันก็จะมีอธิบายอยู่ แต่ว่าเชื่อเถอะคนไทยไม่ค่อยอ่านกันหรอก โอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากการที่เอา Sentry ชุดใหม่มาเทียบกับชุดเก่า โดยเอามาตี Knull นะครับ ผมจะตี Knull กับ ไอ ดี เนี่ย test กันหลายรอบเลยนะครับ เพื่อเทียบกันว่าชุดใหม่ชุดเก่าอะไรดีกว่ากันนะครับ เริ่มจากชุดใหม่ก่อนแล้วกัน โอเค เรียบร้อย Sentry แตกไปหนึ่งตัว ดูซิว่าเขาจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ไหม ว่าไง Sentry สกิลสองต่อยมัน สกิลห้าผมชอบนะ ดูดีขึ้นมากเลยอะคือมันก็เทพอีกแบบ สกิลห้าชุดเก่าก็เทพเรียบร้อย Knull passive แตกแล้วนะครับ ต่อยมัน Sentry ต่อยมัน Sentry อ่ะฮะ ว่าไง เป็น iframe หลบทั้งคู่นะตอนนี้ เรียบร้อย หมัดรัวๆหมัดรัวๆ เรียบร้อยนะครับ แตกไปหนึ่งตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดแล้วมาสู้กับพี่ชายคนเดิมกันนะครับ ว่าเราจะไหวไหม ชุดเก่า Darkness Merge นะครับผม ไอ ดี เดิมกันเลยนะครับผม ไอ ดี เดิมเลย อือฮึ ทีมเดิมด้วยนะ support เดิมเลยนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ยูนิฟอร์มตอนนี้ผมขาดป้องกันไปอันหนึ่งสำหรับชุดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดใหม่ก็จะถือว่าเสียเปรียบกว่าหน่อยนึงแหละ แต่ว่ามันก็คงไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นนะครับ อือฮึ จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ย เกือบตายแต่เขากลับมาได้ จังหวะนี้ว่ายังไง โอเค ตอนนี้ iframe หลบทั้งคู่นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยไหมนาวควรควรควร โอ้โห ยังยืนไหวอยู่เรียบร้อย ลงไปนอนกับรากมะม่วง โอเค ลุกขึ้นมา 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 ขอทำให้นาว passive แตก passive แตกแล้วนะครับ นาวว่ายังไง เรียบร้อยนะครับ รับ damage ของนาวไม่ไหว โอเค ขออีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการ confirm นะครับ อันนี้ก็ยังเป็น ไอ ดี เดิมนะ ที่ผมสู้ด้วยนะครับ Agent Venom Tier สี่ Now Tier สี่ บวกกับ Colossus นะครับ ที่มีเกียร์ sup น่าจะมีตัวของ Liberation นะครับผมอยู่กับ Agent Venom แล้วก็มีตัวของ Insight อยู่กับตัวของ Colossus นะครับ ซึ่งเป็น Op พี วี พี ทั้งคู่เลย แล้วก็ ไอ ดี นี้เนี่ยก็เป็น ไอ ดี ที่มีการ์ดพอๆกับผมเลยนะครับ มีเลือด มีป้องกันพอๆกันนะครับ ก็คือเป็นเอ่อ ไอ ดี level เดียวกันแหละ เพื่อความ เอ่อมั่นคง เรียกว่าไง เพื่อความ ได้ผลลัพธ์ที่แน่นอนของการทดลองนะครับ โอเค Sentry ตายไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ไม่น่าไหวนะ รู้สึกว่า damage ที่มันทำออกมาเนี่ย ชุดเก่าทำได้แย่กว่าชุดใหม่นะครับ แต่ในเรื่องของความอึดเนี่ย หรือว่าในการเอาตัวรอดเนี่ย survivability ของเขาเนี่ย ผมว่ามันแอบเท่าๆกันนะครับ เพียงแต่ว่า damage output เนี่ย รู้สึกว่าชุดใหม่เนี่ยจะดีกว่าชุดเก่ามากๆ แล้วก็ตัวของ uniform option นะครับ ผมมีทุกอันเลยนะของชุดเก่า แต่ว่าชุดใหม่เนี่ยผมขาด อันหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันส่งผลมากๆนะ เพราะมันเป็นป้องกันทั้งหมดนะครับ โอเค ลองชุดเก่าไปสองรอบนะครับ ลองชุดใหม่ไปแค่รอบเดียว เราจะขอลองชุดใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการ confirm นะครับ ให้มันได้อย่างละสองแต้ม จะได้ถือว่า เป็นการทดลองแฟร์ๆนะครับ อย่างสองถ้าเกิดชนะสองรอบเนี่ย แล้วก็แพ้สองรอบเนี่ย โดยใช้ชุดเก่ากับชุดใหม่ก็ถือว่า น่าจะ confirm ได้แล้วแหละว่าชุดใหม่นะครับดีกว่าชุดเก่า อันนี้ก็ยังเป็น ไอ ดี เดิมนะ ไอ ดี now ไอ ดี เดิมนะครับผม อืม โอเค โอเค แล้วก็ Striker ยังใส่เป็น Madeline เหมือนเดิมนะครับผม โอ้ ตายเหมือนเดิม อันนี้ผมใส่เป็นเกียร์ Conquest Bullion นะครับ ถ้าเกิดใส่เป็นเกียร์โลบ Bullion เนี่ยมันจะแรงมากๆ ตัวมันก็จะบาง แบบบางแบบบางเฉียบเลย แต่มันก็จะแบบ อาจจะสามารถฆ่าเนาได้ภายใน skill สองทีเดียว โอ้โอเค อืมอืมอืม แต่เพื่อเป็นการ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะเอาไปสู้กับ ไอ ดี ตัวเองนะครับ คือชุดใหม่กับชุดเก่า ไอ ดี เดียวกันคือ ไอ ดี ของผมเองนะครับ เอามาสู้กันเลย เพื่อเป็นการ confirm แบบให้มั่นใจไปเลย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ว่าชุดใหม่ดีกว่าชุดเก่าหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเอาไปสู้กับเนาใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอะไรมันจะดีไปกว่าการที่เอามาสู้กับตัวเองนะครับ โอเค ชุดเก่าผมแตกไปแล้ว ดูซิว่าชุดเก่าจะสามารถฆ่าชุดใหม่ได้สักหนึ่งชีวิตหรือเปล่า ขอแค่สักหนึ่งชีวิตเรียบร้อย ว่าไงชุดเก่า ชุดเก่าว่าไง อือฮึ อือฮึ skill สองชุดใหม่มันดีกว่าจริงว่ะ มันแรงกว่ามากเลยอะ อือฮึ โอเค ตึงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะครับ ชุดเก่าแตกไปแล้ว เอาเป็นว่านั่นแหละนะครับ เรา สามารถได้ข้อสรุปแล้วว่าชุดใหม่ดีกว่าชุดเก่านะครับผม นั่นแหละครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะว่า ชุดใหม่มันดีกว่าชุดเก่านะครับ แต่มันก็ไม่ได้เก่งแบบต่างกันขนาด โอ้โห เก่งกันมากๆอ่ะ ห่างกันราวกับฟ้ากับเหวเหมือนเป็นคนละตัวเลยอ่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็นั่นแหละ มันห่างกันไม่เยอะนะครับ หนึ่งปี แล้วก็ชุดเก่ามันเก่งอยู่แล้ว ชุดใหม่ถ้าเกิดจะทำให้เก่งกว่าเดิมมากๆเนี่ย ก็อาจจะโกงเกินไปนะครับ แต่เหตุผล ที่พวกแกอยากจะซื้อชุดใหม่เนี่ย เพราะว่าใครๆเขาก็ใช้ชุดใหม่กันนะครับ เหมือน เหมือนตามเทรนด์แฟชั่นน่ะ คือแบบถ้าเกิดทุกคนทั้งโลกนะ ไม่สนใจชุดใหม่เลย ทุกคน ทั้งโลกอะสมมตินะ คิดแบบเดียวกันว่าโอเค ชุดใหม่มันก็ต่างกับชุดเก่าไม่เยอะ ไม่ต้องซื้อก็ได้ ถ้าเกิดทุกคนมันทำอย่างนี้จริงๆอ่ะ แกไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะชุดเก่าก็ยังตีกับชุดเก่าได้นะครับ แต่ทีนี้พอทุกคนเนี่ยมันซื้อชุดใหม่ไปแล้ว ทยอยทยอยซื้อกัน ทยอยทยอยซื้อกัน แล้วแกก็ยัง ใส่ชุดเก่าอยู่เนี่ย แกก็จะสู้กับเขาไม่ได้ นึกออกไหม เหตุผลเดียวเลยที่แกจะซื้อชุดใหม่ เพื่อที่จะเอาไปสู้กับคนที่เขามีชุดใหม่เหมือนกัน เพราะว่าชุดเก่าแกจะสู้กับชุดใหม่ไม่ได้เลย งงปะวะ นั่นแหละคือเหตุผลเดียวที่ผมคิดว่าชุดใหม่มันน่าซื้อ skill สองที่เป็น skill หากินของ Sentry เนี่ยก็มีฮิตเยอะกว่านะครับ ชุดเก่าเนี่ยมีกี่ฮิตลองดู สิบหกฮิตเองนะครับ ลองดูชุดใหม่ ยี่สิบเอ็ดฮิตนะครับ ต่างกันเยอะนะ ซึ่งผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า Sentry เนี่ยมันเป็นแบบ top tier สาย พี วี พี อยู่แล้วเนี่ยมันเป็นสามเทพนะครับ ตัว พี วี พี ที่เก่งที่สุดในเกม มีชุดใหม่เนี่ยมันจะเก่งขึ้นระดับไหนนะครับ คือถ้าเกิดให้ผมจัดอันดับชุดเก่านะ มันก็เก่งน้อยกว่า Knull นะครับ เพราะว่า Knull มี Agent Venom ชุดใหม่เนี่ยมันจะขึ้นไปแซง Knull ได้ไหมนะครับ แล้วมันจะสู้กับตัวละครอื่นเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับ ผมใส่เป็นเกียร์ Conquest Brilliant นะครับ ซึ่งเป็น option Clash ที่น้อยที่สุดนะครับ คือเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นน้อยสุดของเกียร์ Brilliant นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ดีมาก ถ้าเกิดดีต้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Artifact เป็น Artifact หก ดาวนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะหามา เพราะว่ามีทั้งเพิ่ม damage ต่อ ally แล้วก็มีตัวของ Max เอช พี นะครับ Odin Blessing ก็ใส่ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบิวแบบโคตรเทพนะครับ แต่ว่า ผมขาด option Uniform ไป option หนึ่งนะครับ ก็คือตัวของ Iceman แต่ว่า เออช่างแม่งซื้อเลยก็ได้ โอเค แล้วก็ มี Mega Uniform ไหม อุ้ยมีด้วยจัดไป โอเค เรียบร้อย อย่าทำตามที่บ้านนะครับ ซึ่งพูดตามตรงนะ Sentry เนี่ยแม่งเป็นตัวที่แบบไม่รู้จะรีวิวอะไรอะมันก็เก่งเหมือนเดิม มันเก่งของมันยังไง มันก็เก่งของมันอยู่แล้ว เพียงแค่มันเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ skill สองดีขึ้นกว่าเดิม skill ห้าดีขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นแหละ ผมก็เลยตอนแรกไม่รู้จะทำคลิปนี้ออกมายังไงดีนะครับ ก็เลยต้นคลิปผมทำเอาไว้เปรียบเทียบกับสองยูนิฟอร์ม แต่ว่าพอในช่วงที่ต้องเอามาสู้กับตัวละครอื่นๆเนี่ย หรือว่าสู้กับ Sentry ด้วยตัวมันเองเนี่ย ก็รู้สึกว่า โอเค มันก็ไม่ต่างจากชุดเดิมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็ มีชนะบ้างแพ้บ้าง สู้กับพวกตัว top ห้า Meta พี วี พี Sentry Wolverine Now เอ่อ Silver Surfer Magik อะไรเงี้ย มันก็แพ้ชนะสลับกันไป มีตายให้กับ Wolverine บ้าง มีชนะ Now บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า จากที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่มันจะแพ้กับ Wolverine เพราะว่า Wolverine เนี่ย ส่วนมากคนเขาจะใส่เป็นเกียร์โลบ Brilliant กันนะครับ หรือว่า ซี ที พี of Greed แล้วไอ้ท่าข่วนมันเนี่ยมันแรงมากนะครับ Sentry บางทีเอ่อ buff เกียร์ติดเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ หรือถ้าเกิดบางทียิ่งตอนที่ buff เกียร์ไม่ติดเนี่ย โอ้โห เรียกว่า เละเป็นขี้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีช็อตที่อย่างผมเนี่ย โดน Silver Surfer สะท้อนตายโง่ๆก็มีนะครับ เพราะว่าตัว พี วี พี อ่ะมันเก่งแต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เก่งตายตัวขนาดนั้นนะแบบโอเคนะถ้าเกิดเอา ตัว A มาสู้กับตัว B ตัว A ชนะตลอด บางทีมันก็จะมีตัวที่ตัว B ชนะบ้างนะถูกไหมบางที meta พี วี พี มันก็ไม่ได้มีแบบ แก้ทาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทุกครั้งเลยที่ผมเอา Sentry เนี่ยชุดใหม่ไปเจอกับชุดเก่าอย่างอย่างตอนนี้เนี่ย จะสังเกตเห็นได้แทบทุกตาเลยนะครับ ว่าชุดเก่าเนี่ยมันจะสู้กับชุดใหม่ได้ยากมากๆนะครับ คือแทบจะทำอะไรชุดใหม่ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นความต่างแล้วกัน แต่ถ้าที่ผมรู้สึกนะ รู้สึกว่าถ้าเกิดเอา Sentry ชุดใหม่กับชุดเก่ามาเจอกันเนี่ย ชุดใหม่มันจะเด่นแล้วก็เก่งต่างกันกับชุดเก่ามากๆ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับเอา Sentry ไปตีกับตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ Sentry ด้วยกันเองนะครับ ความต่างของชุดเก่ากับชุดใหม่เนี่ยมันจะต่างกันไม่ได้มากเท่ากับ ตอนที่เอา Sentry มาเจอกันเอง งงปะวะ แต่นั่นแหละครับ ยังไงก็ตาม ถ้ามีเพชรซื้อชุดใหม่นะครับ ยิ่งตอนนี้มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการประหยัดเพชรไปได้มากกว่าตอนที่มันลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม มันก็นั่นแหละ เป็น top tier ตัวละครสาย พี วี พี เหมือนเดิม ถ้าเกิดผมถามว่ามันเก่งกว่า Knull ไหม คือ Knull มันยังมี Agent Venom มาช่วยอะ่ะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ผมพูด ผมก็คงให้ตอนนี้เนี่ย Sentry กับ Knull อยู่เลเวลเดียวกัน ถ้าเกิด Sentry ตัวเปล่าๆนะ เจอกับ Knull ตัวเปล่าๆยังไง Sentry ก็เก่งกว่า อันนี้ตามความเห็นผมนะ แต่เมื่อไหร่ที่ Knull มี Agent Venom เนี่ย มันถึงจะระดับเท่าๆกัน หรือถ้า Agent Venom คุณปั้นแบบแน่นมากๆ เป็น tier สี่ มีเกียร์ Liberation Brilliant มี Artifact หก ดาวอะไรเงี้ย Knull ก็อาจจะดีกว่า มันมันก็กินกันไม่ลงสักทีอะสองตัวเนี้ยนะครับ Sentry กับ Knull มันก็แล้วแต่สถานการณ์ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเปล่าๆเลยนะ ถ้า Knull ไม่มี Agent Venom เนี่ย ผมว่ายังไง Sentry ก็ดีกว่านะครับ แต่ว่าก็ต้องคอยระวัง Wolverine ไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่า Wolverine เนี่ยคือ มันชอบ มันชอบ มันชอบทำอะไรเงี้ย มันชอบแบบ อืม อย่างนั้นแหละนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย Sentry เขาจะใส่เป็นเกียร์ Conquest Brilliant กันใช่ไหมล่ะ แล้ว Wolverine เขาจะใส่เป็นเกียร์โลบ Brilliant กัน ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เกียร์เอ่อ Ambush มันติดเนี่ย มันก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เพราะงั้นเนี่ยวิธีแก้ Wolverine นะครับ ถ้าเกิดเราอยากสู้กับ Wolverine ใน เอ ซี หรือใน After Battle เนี่ยก็ใส่เฮล่านะครับไปในทีมของ Sentry จะทำให้โดน Wolverine ข่วนเบาลง แต่ว่า มันก็ไม่ได้การันตีว่าจะชนะนะครับ หรือมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ Sentry เนี่ยใส่เกียร์โล Brilliant ไปเลยนะครับ เน้นอัดกับ Wolverine ให้ตายกันไปเลยข้างหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะครับ มันก็อาจจะ สู้กับตัวละครที่ตามมาทีหลังยากๆ เช่นสมมติว่าบางทีเรา เอ ซี มันมี สองก๊อก สามก๊อกใช่ไหมล่ะ อืม มันก็อาจจะยืนไม่ค่อยไหวนะครับ ผมก็เลยคิดว่า Sentry เนี่ยถ้าเกิดจะ ให้ดีที่สุดนะครับ ให้มันครอบคลุมหลากหลายโหมดมากที่สุดเนี่ย ใส่เป็นเกียร์ Brilliant Conquest หรือว่า Mighty Conquest ก็จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดอยากเน้นแรงก็ใส่เป็น ซี พี of Greed ก็ได้ แต่ถ้าเกิดถามผมเนี่ย Conquest น่าจะเป็นคำตอบที่ผม ให้สำหรับ Sentry นะครับ